สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมโจ๊บนะครับ แล้วก็อยู่ในเกมมือถือที่มีชื่อว่า CABAL Mobile เองนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับเกม Cabal เนี่ยได้เปิดในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดแบบว่าโค้ด beta ด้วยนะ CBT ซึ่งการ CBT นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมื่อคืนวันนี้นะครับ จนถึงวันที่น่าจะ สิบเจ็ด นะครับ ประมาณเอ่อทดสอบประมาณอ่ะตีประมาณสี่วัน สามสี่ วันแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้สำหรับใครอยากจะเล่นเนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้จากลิงก์ใต้คลิปไปเลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่คุณจะเล่นนะครับ คุณต้องเปิด วี พี เอ็น ก่อนนะครับ เปิด วี พี เอ็น ไปที่เกาหลีก่อน แล้วคุณก็ค่อยเข้าเกมนะครับ อันนี้คือการ first play คือเข้าเล่นเกมครั้งแรกเลยนะฮะ นี่เขาตอนแรกเขาจะมีเซิร์ฟให้เลือกนะ ตอนนี้ก็ผมก็เลือกเซิร์ฟไปแล้วนะครับ เล่นเซิร์ฟหนึ่งนะ น่าถ้าน่าจะใช่ นี่ชีพ Warrior ครับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ แล้วก็ Blader อ๋อ ดาบโล่นะครับ แต่ว่าทำไมผมเห็นมันเป็นไอคอนผู้หญิงไง ก็เลยงงๆนิดนึง นี่ไง นี่เลือกผู้หญิงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือ Force Blade นั่นเองนะครับนี่เท่เลยทีเดียว ดูผู้หญิงบ้าง นี่ Blader ดาบคู่ แล้วก็อันนี้ นี่ก็เป็น Mage นะครับ โอเค แล้วก็นักธนูเขาแยกกันนี้เหรอ อืม โอเค ผมจะเล่นเป็นเอ่อ Force Blade ก็เท่นะ ถ้าเกิดเคยเคยเล่นอยู่ ใครเคยเล่นอยู่คือ Force Blade เป็นอ่าอาชีพที่เท่มากๆนะครับ ซึ่งผมก็จะเล่น Force Blade แล้วกัน เพราะปกติแล้วผมไม่ค่อยเล่น Force Blade เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมมีน้องชายเล่นกับน้องชายอยู่นะฮะ ซึ่งน้องชายเล่นเป็น Force Blade แต่ผมก็จะเล่นพวกเอ่อ Warrior หรือนักธนูหรือ Blader พวกนี้นะครับ อ่า นึกถึงเมื่อก่อนเลย ตอนสมัยที่ยังแบบว่าเป็นไปร้านเกมอยู่นะ เพื่อเล่นเกม Cabal นะ <laughs> เพราะสเปคคอมที่บ้านมันก็ไม่แรงขนาดนั้นนะครับ เออ ในการเล่นเกม Cabal โอเค รู้สึกว่าเราจะหลุดออกมานะครับ ก็เลือกเซิร์ฟไป ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟมันเต็มหรือเปล่า งั้นเป็นเลือกเป็นเซิร์ฟเก้าเลือกเซิร์ฟเจ็ดแล้วกัน โอเค เลือกเซิร์ฟนี้ แล้วก็กดเริ่มเกมไป โอเคครับ เรามาเริ่มสร้างตัวใหม่กันที่เซิร์ฟเจ็ดนะครับ พอดีเมื่อกี้มันก็มีหลุดไปนะครับ ไม่รู้เพราะอะไร มา มา Force Blade Force Blade หน้าตาอย่างนี้ เอาเป็นหน้าตามันแบบตลกมากเลยอะ <laughs> โอ้ย ผมแบบ นี่มันดูแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยนะฮะ ดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น พวกสาวญี่ปุ่นก็แบบในเมะก็จะผมแบบพวกสีอย่างนี้นะฮะ ตั้งชื่อ โอเค เอ้ยแมว เอาเป็นซาบินะครับ ซาบิ เอ้า กดปุ่มผิดหรือเปล่าเนี่ย หรือมันต้อง คือมันต้องอย่างนี้ก่อนหรือเปล่า แล้วก็ค่อยกดอย่างนี้ อ่า ใช่นะครับ มา นี่ชุด โอ้โห คลาสสิกเลย ดูเพลงเสียงพงเสียงเพลงกันซิเป็นยังไง อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ในในเมืองกรีนแดดแพร่นะครับ ใช่วะ จำไม่จำไม่ได้ น่าใช่ โอ้เสียงเพลงคลาสสิกมากกับเพลง อ้า โอ้คิดถึงเลย โอ้โห เสียงเพลงนี่คือแบบว่าชวนคิดถึงมากๆ โอ้โห หวังว่าจะมีคันเข้าไทยหรือเปล่า เพราะว่าคนก็เล่นต้องเล่นเยอะแน่ๆนะ เพราะว่าผมบอกเลยว่า เกม Cabal เป็นเกม MMORPG ที่ผมชอบมากๆเลย อืม เพราะว่า map ไม่ใหญ่เกินไปไม่งงนะครับ อยู่อะไรก็อยู่ใน map แบบแค่ใน map ใน map อะใน map แค่แบบใน map เงี้ยนะครับ มันมีจำกัดไง มี warp ไป warp มาแค่ตามจุดแค่นี้ map มันอยู่แค่เนี้ย คือไปแล้วไม่งงนะครับ อยากไปอีกเมืองก็ warp ไปอีกเมืองเลย คือชอบระบบของ map มาก อ่า กดอะไรบ้างวะเนี่ย <laughs> งงนะครับ อ๋อ มี warp มี warp แหม warp มาเก็บ quest นะครับ บรึ้งอ๋อ warp ไป warp มาเก็บ quest บรึ้งเรียบร้อย อันนี้เขาสอนเราไปใส่อุปกรณ์ โอ้โห อุปกรณ์ใส่เยอะมากนะครับ เรียกว่าแทบจะ port จาก พี ซี เลยทีเดียว โอ้โห มัน port จาก พี ซี เปล่าเนี่ย ทำไมรู้สึกว่ามัน มันอะไรอะไรก็เหมือนไปหมดนะครับ port แน่ๆเลย <laughs> เออ แล้วก็ขอปรับไปส่วนของตั้งค่าที่ว่าอยู่ตรงไหน ตั้งค่าของเกมนี้เหรอ อยากได้แบบกราฟิกสูงๆกว่านี้อ่ะ มีไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูแป๊บนะครับ ยังงงอยู่ โอเค เท่าที่ดูเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ให้ปรับกราฟงกราฟิกอะไรเลยนะฮะ ก็มีแค่ปรับเปิดเท่านั้นเองนะครับ น่าจะกราฟิกก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนี้แค่ closed beta ก่อน เขาอาจจะยังเดี๋ยวปรับไปตอนหลังก็ได้นะครับ โอเค แล้วข้ามไปครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้เสียงเพลงนี่คือแบบ อ๋อ ฟินมาก คือคิดถึงโคตรๆเพลงนี้นะครับ โอ้โห สุดยอด หวังว่าคงจะมีเข้าไทยนะ สำหรับกลุ่ม community เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีคนสร้างไปยังนะครับ เพราะว่าเกมเพิ่งจะเปิดนะครับ ถ้ามีคนสร้างเนี่ย หลังจากลงคลิปเนี่ยไม่มีคนสร้างเดี๋ยวผมก็จะไปดูทีนึงหลังจากทำคลิปเสร็จ ถ้าเกิดมีคนสร้างเดี๋ยวผมจะช่วยโปรโมทกลุ่มให้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่มีเดี๋ยวผมจะสร้างไว้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ใครอยากจะมาร่วมเป็นแอดมินดูแลก็เข้ามาได้นะครับ มาสมัครได้ โอเค ชึบอันนี้ จี พี เอส ไปไหนบ้างเนี่ย warp ไป warp มานะครับ งงเหลือเกิน นี่ warp ไป warp มาโคตรมั่ว เออ skill up ด้วยตอนนี้ แล้วก็ อ๋อ up status ตรงนี้นะครับ up stat ตรงนี้ ก็จะบอกก่อนว่าถ้าเกิดมันอิงตามเวอร์ชัน พี ซี นะ การอัพตรงนี้เนี่ยมีผลต่อการสวมใส่อาวุธนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอ่ออัพให้แบบว่ามันมันค่อนข้างจะ balance อะ balance ในในส่วนอื่นๆ แล้วก็ไปเน้นทางทางค่าของตัวละครคืออย่างเช่นเอ่อตัวละครเล่นนักธนูหรือนักดาบก็จะเน้นที่ เอส ที อาร์ อะไรเงี้ย แล้วต้องเน้นเน้นที่ เอส ที อาร์ มากมากที่สุดอะไรอย่างงี้นะครับ งงปะ <laughs> เพื่อใส่อาวุธได้นะครับ ไป เออ สบายเลยรู้สึกก็พอเป็นเวอร์ชันมือถือแล้วเขาปรับให้แบบว่ามัน warp ได้เลยนะครับ เนี่ย คือเราไม่ต้องไปแบบเดินแบบเก็บไปเดินไปเดินอีกแล้ว คือมาถึงก็ warp ไปเลย ง่ายมาก auto มีไหมเนี่ย auto อยู่ไหนเนี่ย auto อยู่ไหนเนี่ย ไม่เหมือนมือจะไม่มีนะครับ เอ๊มีกด อ๋อ นี่นี่นี่อยู่นี่ โอเค อันนี้กดเก็บของนะครับ <laughs> drop ของแล้วก็แบบคลาสสิกเวอร์ชัน พี ซี คือ drop ของแบบอย่างนี้ก็คือเราต้องเก็บเองเหรอ อย่างนี้เหรอ <laughs> เออ เจ๋งว่ะ อืม ปล่อยพลัง โอ้ เดี๋ยวไว้ผมเล่นอาชีพใหม่ดีกว่า คิดว่าน่าเล่นนักธนูเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเล่น Warrior กับนักธนูแบบ เรียกว่าแบบ อ่า ใน พี ซี นะ เล่นเรียกว่าน่าจะโปรแล้วอ่ะ เวลนี่ไปโหสูงมากนะครับ เป็นร้อย up ทั้งสองตัวเลย ร้อยห้าสิบมั้ง อ่า เดินหา warp ไปส่ง quest ไป ร้อย แล้วก็ได้หนังสือ skill มานะครับ อันนี้เป็นหนังสือ up skill นั่นเอง แล้วก็ warp ไปไหนเนี่ย warp ไปต่อเหรอ อีกแล้วเหรอ ไปไหนเนี่ย ไปตีตัวอะไร ไอ้จุดกาบาตตรงนี้คืออะไรวะ น่าเป็นจุดที่เราต้องต้องตีนะ เนี่ยเนี่ย จุดกาบาตเนี่ย น่าจะใช่นะครับ เป็นจุดที่ว่ามาทำ quest นั่นเอง อันนี้เป็น skill dash นะครับ ซึ่งเรายังไม่ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ายังไม่ปลด skill นั่นเอง ต้องหาหนังสือ skill ก่อน อ่า monster ตัวไหนที่มีตัว Q ข้างบนเนี่ยคือเป็น quest นะครับ อ่า เล่นไม่ยาก เล่นไม่ยาก ก็เหมือนเวอร์ชัน พี ซี เลย <laughs> มีหลายอย่างที่ทำให้สะดวกง่ายขึ้นก็คือมีการ warp ไปที่ quest ตรงนั้นเลยนะครับ warp ไป warp มา เออดีมาก ผมก็ชอบตรงนี้คือขี้เกียจเดินบางทีแม่งเราขี้เกียจเดินอ่ะใช่ไหมเล่นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อ่ะ มันควรจะมีระบบนี้เว้ย ไม่ต้องแบบ warp ฟรีแล้วแต่ว่าเป็นไว warp อะอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผู้เล่นเดินเองไกลๆเนี่ยผมไม่ค่อยโอเค เพราะยิ่งเล่นในมือถือแล้วด้วยมันรู้สึกว่ามันเปลืองพลังงานแล้วก็เสียเวลาในการรอนะครับ จริงๆ อันนี้จริงๆเลย พูดจากใจหลายเกมผิดพลาดมาก ผมรู้คนอื่นคิดยังไงแต่ผมคิดอย่างนี้นะ ถ้าใครเคยเล่น Frostblade มาก่อนหรือไม่เคยเล่นเนี่ยจะบอกว่าอาชีพนี้ค่อนข้างเก่งมากๆ เก่งแบบเก่งสัสๆเรียกว่าเป็นเป็นแบบอาชีพพระเอกอ่ะ ก็ว่าได้นะ <laughs> มันเท่นะครับในเวอร์ชัน พี ซี อ่ะ เออ อาชีพพระเอกนางเอกเลยอ่ะ แบบ มันเจ๋งตรงที่ว่ามีใช้เวทมา buff เสริมดาบได้นะครับ เออ buff ออร่าที่ดาบ เช่น ใช้เอ่อเวทไฟก็มา buff ที่ดาบให้กลายเป็นดาบไฟ หรือ buff เป็นดาบดาบลมดาบอะไรเงี้ย คือเจ๋งมากนะครับ Frostblade เท่ แล้วมี skill เท่ๆหลายหลาย skill เลย แต่ว่าเป็นตัวละครที่ใช้ tactic ในการเล่นค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับ หวังว่าคงจะมีการแปลงร่างนะ ใช่ไหมเพราะในเวอร์ชัน พี ซี ก็มีการแปลงร่างนะครับ ถ้าเป็นเอ่อ Frostblade อันนี้จะแปลงร่างเป็นแบบเอ่อ buff แบบว่าไม่ใช่ buff ดิเขาเรียกว่าเปลี่ยนศาสตราเปลี่ยนแบบอาวุธที่ว่าเป็นเอ่อเป็นไอเนี่ยอ่าอุปกรณ์เวทอะกลายเป็นแบบว่าปืนเลเซอร์นะครับไปเหมือนกำกำไลแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับเอ่อ gauntlet อะเหมือนกับเขาเรียกว่าถุงมือ เรียกว่าถูกว่ะเขาเรียกอะไรถุงมือแบบใหญ่ๆที่เหมือนกับเป็นยิงเลเซอร์ได้แบบเออการยิงเลเซอร์เวทขนาดใหญ่นะครับปุ้มปุ้มปุ้มอะไรอย่างนี้เลย ส่วนธนูเนี่ยเป็นปืนคู่โคตรเท่นะครับ ส่วน Warrior นะครับดาบใหญ่ก็จะเป็นเคียว เอ๊มันยังไม่เสร็จสักที เดี๋ยวเดินหาเองก็ได้วะ นี่ไง quest โห มีคนเอาไปแล้ว เก็บของจริงๆก็เก็บของนี้พวกนี้ได้นะฮะ มันไม่มีคนเอาใช่ไหมเนี่ย โอ้เลือดลดด้วยแบบลดเยอะเหมือนกันเนี่ย เก็บไม่ได้ครับรอก่อนของคนอื่นเขา ก็ส่วนอาชีพอะไรอย่างเช่นดาบโล่ดาบโล่จะเปลี่ยนเป็นโล่อันเดียวนะครับ ไม่ใช้ดาบแต่ว่าใช้โล่ขว้างใช้โล่เป็นอาวุธ น่าจะไม่ผิดนะ อ่า โล่ขว้างได้อะไรเงี้ย เออ ส่วนดาบคู่จะแปลงเป็นเป็นกรงเล็บนะครับ ใช้กรงเล็บแบบฟันรัวๆแล้ว critical แบบว่า critical รัวมาก ใครที่ชอบเล่น critical หรือชอบอะไรที่เป็น critical เนี่ย ต้องต้องเป็น Blader เท่านั้นนะฮะ คิรัวคิมันต้อง Blader ว้าวาร์ปกลับได้คือ skill นะครับ ตรงนี้ปลดล็อก skill อะไรผมไม่แน่ใจว่าคือ skill อะไรนะฮะ <laughs> เพราะว่าเอ่ออ่านไม่ออกนะ อันนี้เป็นเอ่อหิน warp นะครับ ไม่รู้จะให้มันทำไม หรือว่าเพราะฉันต้องใช้หิน warp ด้วย ในการ warp ไปส่งคงส่ง quest อะไรเงี้ย น่าจะใช่นะเป็นไปได้สูงมาก อันนี้เขาให้ warp มาตรงนี้ มาตี monster อันไหน ตีหุ่นฟางหรือเปล่า ไอตีหุ่นฟางนี่คือการตีเพื่อ up level skill นะครับ แบบว่า up ขั้น skill ยิ่งเอ่อเขาเรียกว่าขั้นของการใช้ skill เรียกว่าไงอ่ะ ขั้นของ skill ยิ่งยิ่งสูงมากก็ยิ่งปลดล็อก skill ใหม่ๆมาใช้นะครับ นี่ไงตัว quest เรา นี่นะครับ ตีเจ้ากระต่ายน้อย ไม่มีขึ้นอีกน่าไม่ขึ้นอีก เฮ้ยหินนี้ไม่เก็บไม่ใครเก็บเหรอไอหินนี้รู้สึกจะจำได้ว่าเป็นหินเจาะรูมั้งเนี่ย น่าจะหาง่ายครับ มันตก drop นี้ โอ้ <sighs> ขนลุกซู่เลยได้ยินเพลงนะครับ มันรู้สึกว่ามันมันมันนึกถึงในวันวันเก่าๆนะ มันเกมที่แบบว่าผมเล่นติดมากเมื่อก่อนเลย อย่างเรื่องเรื่องคือนอกจากโยกังแล้วมันก็มีไม่กี่เกมอ่ะที่มันเล่นแล้วสนุกอ่ะแบบใน เอ็ม เอ็ม โอ อ่ะนะครับ หลังจากโยกังเล่นโยกังก่อนก็พอมาเจอคาบาวโอ้โหโยกังนี่ทิ้งฝุ่นกับโยกังไปเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นสไตล์แบบว่ามันมันเจ๋งอะสไตล์มันมันเจ๋งกว่านะครับ ด้วยความที่มันมันมันถูกจริตเรามากกว่า มันไม่ใช่เจนจีนไง เออโหเมื่อไหร่จะเจอมอนวะเนี่ย รอไปครับนี่มอน quest มาแล้ว ปล่อย auto ไปครับตรงนี้ อึอ่ากระเป๋าเก็บของมีบอกกันเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าจะเต็มเมื่อไหร่ แล้วก็เรียนอันนี้นะครับ มันเรียน เรียนอันไหนเนี่ย ใช้ยังไง ใช้อย่างนี้แล้วเหรอ ขึ้นอย่างนี้ double click เหรอ โอเค เป็นการ double click ครับ อันนี้จะเป็นเอ่อ passive skill นะครับ ที่ทำให้หลอดเลือดเราเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ช่องใส่ skill ของต่างๆ เดี๋ยวต้องกลับเรียนรู้นะครับ เพราะว่ามีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้เลย เยอะเลยเนี่ย มีใส่ไม่ได้นี้ใส่ได้ งั้นใส่ไป ใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นของอาชีพอื่นเราไม่สามารถใส่ได้นะครับ ก็ใส่แหวนลงไป ใส่สร้อยลงไป นี่ง่ายๆ แค่ double click นะครับ ชึบ โอเค กลับ warp ไปส่ง quest จ้า แน่ได้นี่ เอ็ม พี มานะครับ เป็นหนังสือ เอ็ม พี อ่า มันหายไปแล้วล่ะ หรือยังไม่ได้ต้องทำ quest ก่อน อ้าว อยู่ๆ warp มาเมืองจีน ไอ้นี่เนี่ย อ่า เมืองอะไรนะ Desert Desert อะไรสักอย่างนี่แหละ ฟึบ มาทำ quest เลย ชึบ คือต้องตีก่อนเราถึงจะรู้ว่าเป็นมอน quest ยังไงเนี่ย ใช่ปะ ทำไมอยู่บางทีมันก็ขึ้นว่าเป็นมอน quest หรือบางทีก็ไม่ขึ้นวะ เนี่ยถ้าเกิดเนี่ยมองระยะเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ ต้องเหมือนกับต้องหันไปแบบว่าไปโฟกัสกับมันก่อน อ้อ แล้วก็มีของมีอะไรบ้างเนี่ย มี CBT Event จดหมายไม่มีแจกหรอกนะครับ <laughs> เราเข้าใจ โค้ดเบต้า จริงโค้ดเบต้ามันน่าแจกมาให้ลองลองลองไปก่อนก็ได้นะ โห หีบเหิบอะไรบางอย่างก็หน้าตาคุ้นๆนะ คุ้นเคยอยู่ แต่ก็ลืมๆบ้าง อันนี้คือย้ำยา auto อันนี้ย้ำยาแบบว่าขวดใหญ่ๆเลย เติมที max max เลย เลือดเพิ่มเยอะ มี skin หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่ warp ไป เล่นง่ายๆมากเลยคือ ผมชอบตรง ตรงที่มันมีให้ warp warp เปิดที่หา quest อะไรเนี่ยแหละ คือมันไวมากนะครับ ทำให้รู้สึกว่าเกมมันเริ่มต้นเนี่ย มันไม่น่าเบื่อ มันรู้สึกว่าเราไปถึงในจุดที่ ที่มี content ปลดล็อก content อื่นๆได้ไวขึ้นนะครับ ผมชอบมากๆ อ้าว เวนหลุดซะงั้น เอาใหม่ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาต่อกันนะครับ หลังจากที่หลุดๆไปบ้าง แล้วก็งงกับการทำ quest ไม่ได้ คือเนี่ยกดที่ quest ตรงนี้มานะครับ quest กด กดปุ๊บ นี่ไม่ขึ้นอะไรมาเลย เหมือนจะ bug หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ คิดว่าน่าจะลองเริ่ม quest ใหม่ดู เดี๋ยวจะลอง delete quest นะครับ ไม่รู้ว่า delete quest อันไหนนะ อันไหนวะเนี่ย <laughs> delete quest อันไหนวะ อ่า สองปุ่มนี้มีสักปุ่มนี่แหละที่มันจะเป็นปุ่ม delete quest นะครับ อืม นี่หรือเปล่า อ่า นี่น่าเป็นอันนี้นะครับ กดไปปุ๊บ บึ้ง อ่า เริ่ม quest ใหม่เลย มา ทำใหม่นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ย เนี่ย ได้เลย เฉยเลย อยู่ได้เฉยเลยนะครับ อ้าว เออ โอ้ นี่ครับ คือถ้าเกิดสมมติว่าเกิดบั๊กอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ ของ quest เนี่ย ให้ลองไป delete quest นั้นนะฮะ โอเค ตามนั้น ร้อย สำหรับ map ก็จะมีเมืองพอร์ตลักนะฮะ อันนี้เมืองพอร์ตลัก ก็จะไปเมืองพอร์ตลักได้น่าจะเลเวลสูงพอสมควรเลย มันมีจุด warp ด้วย ต้องปลดล็อกพวก map พวกนี้ก่อน สาม map นี้ก่อนมั้งนะ น่าจะเวลห้าสิบเปล่า ถึงไปพอร์ตลักได้ นะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นเมืองหุ่นยนต์นะ โอเค เรียบร้อย กว่าจะโถ กว่าจะฆ่าได้นะฮะ ช้ามาก ต่อไปนะครับ ตีตัวอะไร จัดไปตรงนี้แหละ ลุย ใส่อุปกรณ์นี้แทน อันไหนวะ ใส่ยัง โอเคเรียบร้อย ก็หาอาวุธดีๆมาใส่ ใส่แหวนไป แล้วก็ดาบ ดาบนี้ดี ดีว่ะ ดีกว่าเดิมเยอะ งั้นก็ใส่ดาบไปดีนี่แหละ ใส่ไป ใส่ยังวะ ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค วับตรง quest เร็วมาก <laughs> มันจะให้เราเดินชมเมืองบ้างวะเนี่ย แทบไม่มีนะครับ คือไวมากอะทุกอย่าง นี่อะไรเนี่ย พาไปที่ เอ่อ community คือเพื่อน add เพื่อนนั่นเอง อ่า ชึบ warp มา แล้วก็คุย quest ชึบ แล้วก็ quest ไหนบ้างเนี่ย ไปลุย โห ไวมาก มาถึงก็ว่า โอ้โห <laughs> ดูดิ ได้อะไรมาอีก ได้อะไรอีกเนี่ย หนังสือยังไม่ใช้ไม่ได้ อันนี้เป็น เป็น dash ข้างหน้านะครับ dash ข้างหน้า dash เร็ว น่าใช้ไม่ได้นะครับ น่าต้องไปอัปเกรด เอ่อ เรียกว่าไป อันนี้ก่อนตีหุ่นฟางก่อน ชึบ ไม่ได้วะ มันให้เราทำอะไรอ่ะ เนี่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คืออะไร ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อัพ status หรือเปล่า อ่า น่าจะเป็นอัพ status ก็ได้ ไม่แน่ อ่า ใช่ด้วย จริง อัพ status นะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆติด quest เนี่ย ก็ อ่า มันเขียนให้แบบเป็นตัวลงตัวเลขทุกอย่างเนี่ย ก็น่าเป็นอัพ status ก็ลองมาอัพ status ดู อืม บึ้ง ว้าไป นี่อะไรเนี่ย อึส รับ quest โอเค ตี monster จัดไป เหมือน dungeon น้ำย่อมมาแหละนะฮะ อือ แรกๆ skill ก็จะอย่างนี้ครับ หลังๆ skill จะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวโชว์ skill ให้ดูว่ามี skill อะไรบ้าง นี่ก็จะมี อ่า ไม่ได้ว่ะ ต้องไปที่ร้านค้านะ เดี๋ยวพาที่ร้านค้าแล้วเดี๋ยวดู skill พาดู skill ให้ skill มันจะแบบมีแบบเป็นขั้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 นไป โดยการที่จะปลดล็อกขั้นต่อไปก็ต้องตีหุ่นฟางนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเกมมือถือเวอร์ชันมือถือนี้จะต้องตีหุ่นฟางอยู่ไหมนะ ถ้าเกิดเวอร์ชันคอมก็ต้องตี อือ อือ ปาดไป บอสโผล่มาแล้ว อือ สับไปคิร้อยยี่สิบเก้า อื้อหือ คิเกือบทุกดอก อ๋อ ไม่ทุกดอกเว้ย อือบล็อกด้วย อือ เรียบร้อย มันยังวะ จบแล้วนะครับ เรียบร้อยมาที่คนนี้ เรียบร้อย อ่า โอเค เดี๋ยวพาดู skill นะครับ มันจะมีร้านขาย skill ก็คือร้านนี้ น่าจะเป็นร้านนี้แหละ เนี่ย ดูนะฮะ อันนี้คือ skill แต่ละขั้นนะครับ จะมีขั้นสอง ขั้นสาม ขั้นสี่ ห้า โห ไปถึงแบบขั้นสูงเลย นี่ขั้นสูงก็จะเป็น skill อย่างนี้โคตรเท่ ใช้ราคาในการซื้อก็หลายล้านอยู่ <laughs> เออ นี่ เอาขั้นเราลงมานะครับ นี่ skill แต่ skill เท่มาก มี skill หลายหลายอันมาก คือเยอะมากนะครับ อันนี้ skill แบบรู้สึกจำไม่ผิดนั่นคือน่าจะขว้างดาบนะครับ ขว้างดาบมันเหมือนบูมแมลงอ่ะ มา ก็อันนี้ เยอะมาก อ่าโอเคครับ ก็ขอจบการ First Play กับเกม Cabal Mobile ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับผม แต่วันนี้ผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดติดตาม Channel StepPLAY ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เรามาพูดคุยแล้วก็เล่นเกมด้วยกันเรื่อยๆนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมจบไปก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะ บาย